วันนี้มาที่สวนเกษตร นี่ตะข่ายนี่ที่ว่า ทำเอาไปทำ รั้ว บ้านได้ นี่ครับ แปลงเกษตรก็สวยมากๆเลย ผัก สามารถไปดูได้ นี่ เมื่อกี้มาซื้อแล้วนะครับ นี่ตกกอหนึ่ง25 บาทนะเนี่ย กอหนึ่ง25 บาทครับ
อันนี้สอง
อ๋อสอง สาม อันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะ
อันนี้เรียก red cos ค่ะ
รูปแบบนี้เลย
หนูมี cos ปลูกในกระถางด้วยนะ
ผมมัน อยากทำแบบนี้
อืม
วันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนกันนะครับเพราะว่าเขา น้องอะไรน้องก๊อฟใช่ไหม
น้องก๊อฟค่ะ
น้องก๊อฟพี่มาซื้อแล้วนะ
<laughs>
ที่โฆษณาเอาไว้ นี่ใช่ไหมนี่เจ้าของสวนนะครับนี่เจ้าของสวนวันนี้เรามาซื้อผักที่สวนก็เลยนะนี่ที่สวยๆอยู่ซอยลงน้ำมันดิบ
พี่ไปชิมเลยค่ะฉีดไม่ฉีดยาอินทรีย์เหมือนกัน
นี่ ขอบคุณครับ พี่เขาใจดีจัง อันนี้เรามาอยู่ที่สวนนะครับ สวนเขามีผักแคล ผักปลอดสารพิษเยอะเลยครับเนี่ย สวนเขากว้างขวางดีจัง นี่มะเขือเทศครับ โอ้โห อยู่ที่ซอยลงน้ำมันดิบครับท่าอ้าน มาทาง ถนน30 เมตรนะดาวในร้อยนี่ครับ เขาบอกว่าเก็บกินได้เลย มีมะม่วงอยู่ นี่ต้นมะม่วงหิมพานต์ ต้นหัวครกหรือต้นยาล่วง ต้องปีเนื้อตีกว้างยังนะ
ทำไม่ทัน
ทำไม่ตันเลยอ่ะตีกว้างเกิน
ไปกว้างเกิน
ดีแต่ว่ากว้าง ได้มีพื้นที่สิ่งแวดล้อม
นั่นนะครับ
นี่พี่มาทำนานแล้ววะ
นั่นแหละเป็นบ้านเกิด เป็นบ้านเกิด
อ๋อ
เกิดมี
เกิดตีนี
ครับ
คือปักนี้ไหม
ตัดมีครับ
ครับนี่ผมอยู่ตานี่ไอ้ตอนล่วงดอยเซนี่
อ๋อตกลงซอยสิ
นี่แบบ ใช่ไหม
ครับเพราะว่าหลากมันแก่10 เซน
10 เส้นเองนะ
ใช่
ต้องดูแลน้ำปุ๋ยอย่างดีเลยนะ
อืม
พี่เขาทำมาเป็น10 ปีแล้วครับ
มัน ต้องมีเทคนิค
มีความรู้ดีมาก
ของมันไม่เสียครับ
แต่ปีไม่
ผมไม่อยากพอดี
ได้ปลูกแค่ปลูกปักอย่างเดียวปีปลูกไม้เอินกันเห็นไหม
ครับ อ๋อ
ไม้คล้ายไม้เอินกันเนี่ยนะ
ผม ครับผมว่าแต่เด็กโรงเรียนอะไรก็ทำได้บอกว่านี่ผู้ผมนำผู้สูงอายุ มาด้วย
ใช่ไหม
วัยเกษียณก่อนเลยวัยเกษียณ
ให้เขามาปลูกเอาเองเหรอ
ใช่
สอนนะครับสอนหมดตั้งแต่เพาะนะ
อันนี้พี่อุดหนุนคนแก่นะหนูบอกเลย
อ่า
ทำไมอ่ะ
อันนี้คนแก่ปลูกหมดเลย
ทำเป็น social enterprise
ให้เขามาปลูกเองของเขาเอง
ครับ
ทุกวันเสาร์
สอนตั้งแต่เพาะ ถึงมาใส่ปุ๋ยลงฟักอะไรมันเนี่ยครบหมดเลย
ทุกวันเสาร์ค่ะ
นี่กำลังส
ก็จะมาทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์ตอนเช้าถ้าพี่อยากมาดูมา
อนเรื่องการตลาดให้เขา
ทุกวันเอินนะ
ได้เลย ฮะ
ทุกวันอื่นก็ไม่มา
วันอื่นเขาไม่มาคือเขาอายุเยอะ80 กว่า
อ๋อ อ๋อ7 โมงเขามากันแล้วนะ
ใช่ค่ะ7 โมงครึ่ง
มานี่คือมาดู
7 โมงครึ่งเขาก็จะ
ไม่มาใส่รถ
สำ
มาพรวนดินมาใส่ปุ๋ยมาถอนหญ้าแล้วก็มารดน้ำ
พรวนดิน
ถ้าวันธรรมดาหนูจะเป็นผู้รดเพราะเราแค่รดน้ำวันธรรมดา
ดูแลให้
ใช่ค่ะแล้วก็มาเดินดูหนอนในวันเสาร์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเพาะผักชุดใหม่ มาเพาะผักมาย้ายก้าแต่ว่ารู้สึกอาทิตย์นี้ไม่มีย้ายก้าเขาย้ายหมดแล้วอาทิตย์นี้ก็จะเป็นการหยอดเมล็ด อะไรแบบเนี้ยค่ะหยอดเมล็ดแต่หนูว่ามีโครงการว่าถ้าผักล้นหนูจะชวนเขามาทำสลัดโลเอาไปแจกไอ้นี่ไอ้สนามอะค่ะพวกโควิดนั้น
โรงพยาบาล
ใช่ที่ว่าทำภาคสนามอยู่นั้นเราก็เอาไปให้ผู้ป่วย
ได้ครับ
วันนี้เขาทำที่สระบัวนะ
แล้วก็ ใช่ค่ะจะเอาไปให้ผู้ป่วยแล้วก็พยาบาลหมออย่างเงี้ยค่ะถ้ามันล้นเราก็ทำกันเองแบบนี้ก็ได้
วันนี้ไอ้ร้านเฝอแหละ คนที่
ใช่เขาทำที่สระบัวกันวันนี้เขานัด400 คน
นั่นน่ะทำให้ตลาดสุขปิดไงคะ
ผมไปประชุมแล้วเมื่อวาน
พี่ไปขายที่หน้าธกสไหม
น้องก๊อฟขายคือหนูว่าจะเป็นคนจัดการสินค้าให้ก๊อฟมีหน้าที่ค่ะ3 ถึง 4กระถางอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เอากลับไปเลยสอนตั้งแต่เพาะยันปลูกอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย เล็กๆก็คือในกระถางอย่างเงี้ยค่ะมันจะวางง่ายจัดสรรง่ายกว่า
อืม
แต่เหมือนกับเหมือนผู้สูงวัยที่มาเรียนบางคนเขาก็มีพื้นที่พอเขามาทำกับเราแบบเนี้ยเขาก็จะไปทำเอง
มีเกือบ 3 เดือนแล้ว 3 เดือนแล้วก็มาเรียน
ท่ามเดือนเลยนะ
อืม
เนี่ยผลผลิตของเขาทั้งหมดเลย
เนาะ นี่บรรยากาศร้านของพี่เขานะครับ
แล้วปกติบริเวณตรงนั้นจะเป็นบริเวณแช่เท้า เนี่ยค่ะแล้วก็มีหนังสือมีเกมให้เล่นด้วยนะคะทำแบบสอบถามได้กระติกน้ำด้วยอะไรด้วยของกศน เขาลูกช้าง
อ๋อนี่ออกแบบแบบนี้นี่เองถึงว่าที่แพง ลงพื้นปูนอะไรเรียบร้อยเลยอ่ะ
เหล็กหมดเลยเหล็กไอ้ตรงนี้เป็นปูนอย่างเดียว พวกนั้นนี่โซนนี้ก็เหล็กหมดเลยค่ะมันก็เลยหนักหน่อย
อืมใช่ โอเคเลยนะความจริงอะนะ
ใช่ แล้วก็มาแช่เท้าแลเป็ดเล่น Wi-Fi ก็ได้
นี่บรรยากาศครับ มีสวนเป็ด มีบ่อ อะไรนายกรวิทย์
อันนี้ปุ๋ยนะคะที่เห็นอยู่นี่ปุ๋ยทั้งหมดเลยนี่เวลานี้เราเก็บปุ๋ยอันนี้พวกเนี้ยค่ะมาทำปุ๋ย เพื่อเอามาใส่
ผักตบ จอกแหน
จอกแหนจอกเขาเรียกจอกหูหนู
เออนี่ไอจอกแดงมันเขาขายกันนะเขาช่างเป็นกิโลขายในเน็ตเออ
โลละร้อยค่ะ หนูก็ขายแต่บางทีหนูให้ฟรีมากกว่า
เพราะว่าผมดูในช่องคุณกำพูนกำพูรัชนีน
ใช่ใช่
แกซื้อมาไว้เอาปลากินปลากินวันเดียวหมดเกลี้ยงเลย
จริงๆอ่ะถ้าเกษตรกรรู้จริงๆนะคะไปพอดอก็มีแจกหน่วยงานราชการบางที่อะค่ะเขาเพาะพันธุ์แจกเหมือนกัน
นะ
ใช่ค่ะ อันนี้หนูเอาไว้ทำปุ๋ยเลย
คุณกรวิทย์คือใคร
ก็พี่คนเมื่อกี้
อ๋อ <laughs> อ๋อเจ้าของที่ 119
ใช่ พอดีเขาให้พันธุ์ปลาดุกไงคะมาเลี้ยง
อาหารของพี่เขา กำลัง จะไปได้ดิบได้ดีโควิดมาจบเลย เลิกกิจการเลย
อืมเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนแนวใหม่เป็นตอนเย็น
อ๋อนี่ใช่ไหมที่เราทำเป็น
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือจะลงก้าอาทิตย์นี้
ลงกล้าฮาวายปลูกเป็นต้นๆไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นผู้สูงวัยทำหมดเลย
นี่เราทำเป็นกระถางเล็กๆแบบนี้นะไปขายได้ดีกันนะจริงๆนะ
ใช่อันนี้เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยลูกค้าสั่งก้าค่ะก้าพริก
ไปขายได้ดีอยู่ เออ
อันนี้ต้นละ3 บาท เพราะ
ขนาดไหนอะ
มันต้องได้ประมาณ5 ใบต้องใหญ่กว่านี้ค่ะอีกอาทิตย์หนึ่งเลี้ยงอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วลูกค้าก็มาเอา
ต้น3 บาทก็ไม่แพงนะพูดถึง
เหมือนอันนี้ก็ต้นละ3 บาทค่ะลูกค้าสั่งไว้ถาดหนึ่งพอครบ อายุเนี้ยค่ะเขาก็ไปลงได้เลย
อืมใช่ใช่เดี๋ยวผมมาสั่งมั่ง
ใช่
ต่อไป
สั่งเพาะส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งเพาะ เหมือนอยากได้อะไรให้ระบุมาให้เรียบร้อยเราก็ทำให้อย่างเงี้ย วันนี้
เกือบมืดแล้วครับเย็นแล้ว ขอบคุณมากนะพี่วินาพี่น้องน้องไอ้นะ
ขอบคุณมากค่ะ ใช่
เออน่าจะน้องแล้วผม46แล้ว น้อง
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม พี่ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผมค่อยมาอีก นะครับ โอเคนะครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลย อยู่ตรงข้ามกับ โรงน้ำมันดีฟครับนี่ ลานะครับคลิปนี้สวัสดีครับ